ว่าผู้จัดการ ดาราวัยกระต่อเนี่ยเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เลยโยงว่าเป็นน้องโอมผู้จัดการน้องโอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
ครับผมอะครับ
อ่า อยากจะให้ชี้แจงอะไรนิดนึงว่า
ผมว่าพี่ผู้จัดการนะครับ
อ่า
พี่ชายผมไม่น่าจะเรื่องมากนะครับเขาเป็นคนเรื่องน้อยที่สุดแล้วนะฮะ
อืม อ่า
อาจจะมีไม่เข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
จริงๆมันเคยมีเหตุการณ์แบบว่าเอ้ยพี่เรา
ครับ
request นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ไหมเวลาไปทำงาน
อ่า
request อะครับเราก็จะ request ในส่วนของแบบส่วนของที่เป็นไปได้อะไรครับผมถ้าตามหลักความเป็นจริงอะไรที่แบบเราขอได้เราก็ขออะไรครับผมใช่ฮะ
แต่เหมือนในข่าวบอกว่ามีการแบบบ่ายเบี่ยงไม่ค่อยรับงานฟรีแบบพองานฟรีก็แบบไม่ค่อยช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยผมว่าไม่นะครับเราก็ทำทุกอย่างนะเราก็ทำแบบไม่ว่าจะเป็นงานโปรโมทหรืองานอะไรต่างๆที่ตามสำนักข่าวต่างๆเราก็ทำตลอด
อ่า อืม
เราก็มีไปโปรโมทละครโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปเรื่อยๆครับผม
จริงๆเรางงไหมคะว่าทำไมอยู่ๆก็มาเป็น มาโยงที่เราอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็งงนิดนึงครับก็งงนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเออช่วงนี้งานคิวเราก็มีทุกวันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบถ่ายซีรีส์หรือว่างานโปรโมทต่างๆอะไรเงี้ยครับผมใช่เราก็ให้เราก็พยายามรับให้ได้มากที่สุดเพราะว่าส่วนไหนที่เราสามารถที่จะแบบเป็นประโยชน์ได้กับทุกๆคน
อ่า
แต่จริงๆเวลามีงานฟรีติดต่อเข้ามาอะไรเงี้ยมันมีอาทิตย์เราปฏิเสธไปด้วยไหมคะหรือว่ามันทำให้คนเข้าใจผิด
อะไรเงี้ยครับผม จริงๆถ้าถามว่างานฟรีไหม เราก็ถ้าสมมติว่าเรารับไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราอาจจะติดงานติดอะไรซะมากกว่าติดแบบถ่ายนั่นถ่ายนี่อาจจะติดคิวแล้วอะไรเงี้ยผมเพราะว่าทางพี่ชายผมเนี่ยเขาจะดูคิวให้หมดว่าไอ้งานไหนเหมาะสมงานไหนไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เขาก็จะดูให้ตลอดอย่างเงี้ยครับ
คือไม่เคยปฏิเสธงานเพราะแบบ budget อะไรอย่างงี้เนาะ
อ๋อไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราก็ไปโปรโมทตลอดอะไรเงี้ยครับผมใช่ใช่ครับ
อย่างตอนนี้คิวงานของเราเยอะขนาดไหน
อ๋อคิวงานเยอะขนาดไหนก็พอสมควรครับก็ได้อย่างเดือนนี้ก็จะเป็นหยุดได้ปลายเดือนวันหนึ่งครับผมแล้วก็จะมีเราก็จองคิวไว้สำหรับงานถ่ายซีรีส์บ้างรับงานแบบอีเวนต์ต่างๆครับผมแล้วก็จองตอนนี้คิวก็ นิดนึงครับนิดนึงครับ
อย่างตัวโอมเองกับพี่ผู้จัดการได้มีโอกาสอ่านข่าวนี้ป่ะคะอ่านได้เห็นข่าวบ้างไหม
คือเขาเกริ่นมาตั้งตอนเช้าและตอนผมนั่งรถมาผมก็สลึมสลือนะเราก็ตื่นตั้งแต่ตี 5ตี 4เราก็เอ้ยอ้าวใช่เหรอพี่จริงเหรอ เราก็เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะเราก็
อ่า
เออเราก็แบบเออเดี๋ยวคง
แล้วพี่เขามีอาการเครียดไหมคะเพราะเออมันก็เหมือนแบบไปโจมตีเขาเนาะในข่าว
ผมว่าจากที่อ่านแล้วก็แบบเขาก็ดูไม่มีการความเครียดอะไรของเขาเขาแบบเฮ้ยเขาเหมือนขำๆอะไรครับผมก็ว่าเหมือนแบบเอ้ย ไม่หรอกพี่ดูแล้วพี่ดูดีแล้วแบบเราก็ไปให้ตลอดนะเราก็ตอนนั้นอย่างแบบเราก็ไปถ่ายถ้าเป็นสำนักเดียวกันเราก็ไปถ่ายแบบ wakeboard ถ่ายอะไรให้เขาอะไรครับผมใช่แล้วก็มีนั่นมีนี่เราก็เอ้ยเราก็นี่กันตลอด co กันตลอด
เรากลัวว่าคนจะเข้าผิดแล้วมันส่งผลกระทบกับงานต่อไปของเราเหมือนคนอาจจะไม่กล้าจ้างหรือว่าอาจจะแบบอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้จ้างผมเถอะครับ จ้างผมนะครับเอ็นดูผมเถอะครับผมจริงๆพวกเราไม่มีอะไรครับผมเราอยู่สายเดียวกันก็อย่าอันนี้กันเลยอย่าทะเลาะกันเลยเรารักกันไว้ครับรักกันไว้เถิด
ก็มั่นใจแล้วว่าเอออันนั้นไม่ใช่เราแน่นอนที่เราโดน
ผมว่าถ้าเขาอาจจะหมายถึงเราก็ได้แต่ว่าเราก็พยายามที่แบบว่าเฮ้ยพี่มันไม่ใช่มันไม่ได้แบบนั้นเราอยากให้เข้าใจตรงกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงครับผม
จริงๆหรือว่ามันมีเหตุการณ์ไหนที่แบบว่ามันเข้าใจผิดกันหรือเปล่าเขาจะเข้าใจว่าเราไม่สะดวกเพราะเราไม่ให้ความร่วมมือหรือเปล่าหรือมันเกี่ยวไหม
ผมว่าเราพยายามที่ให้ความร่วมมือกับทุกคนให้ได้มากที่สุดแล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องคิวซะมากกว่าที่แบบคิวเราอาจจะไม่ตรงกันอาจจะแบบว่าวันนั้นมันอาจจะไม่ได้จริงๆอาจจะต้องแบบขอโทษด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับผมด้วยประมาณนั้นครับ
อ่ะเอาถามถึงเรื่อง fan meeting วันนิดนึงเห็นว่าจะมีเป็นยังไงบ้างตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงบ้าง
fan meeting อะครับผมตอนนี้ก็กำลังมุ่ง เต็มที่ครับเต็มที่ไม่ว่าจะแบบว่าเรื่อง production เรื่องอะไรต่างๆเราก็ซุ่มซ้อมแล้วก็อย่างที่บอกว่าคิวแล้วก็มีตารางซ้อมอยู่แล้วจริงๆต้องมีประมาณ10กว่าวันแต่เราได้แค่ประมาณ7วัน8วันเราก็จะทำให้เต็มที่มากที่สุดแล้วก็เป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนเป็น production ที่ว่า เกินตัวเราหน่อยนิดนึงแต่เราก็ต้องเต็มที่ให้กับแฟนๆนี้ครับผม
เรากดดันมากน้อยขนาดไหนคะเพราะว่าแฟนๆอาจจะต้องจับตารอแน่นอน
โอ้ยกดดันไหมเราพยายามจะไม่กดดันตัวเองครับเรา ทำให้เต็มที่ทำตั้งใจทำเพื่อเขาซะมากกว่าทำอยากให้เขาได้วันนั้นเนี่ยอยากให้เป็นวันที่เขามีความสุขเพราะว่า คือค่าตั๋วค่าที่เขาจ่ายมาค่าแบบวันที่เขาต้องหยุดงานหรือหยุดเรียนอะไรเราต้องเขาต้องมาหาเราเราก็อยากให้แบบวันนั้นเป็นวันที่เขาได้ มีความสุขให้มากที่สุดใช่ครับ
รูปแบบงานจะเป็นเหมือนคอนเสิร์ตคราวที่แล้วไหมหรือว่าเป็นยังไง
โอ้ยผมขออุบไว้ก่อนแล้วกันฮะอาจจะเป็นแบบ
ดูไว้ก่อนใช่ไหม
ไม่เคยเห็นแน่นอนไม่เคยเห็นพวกเราทำอะไรแบบนี้แน่นอน เราก็จะลองดูครับจะลองดูให้เต็มที่ให้มากที่สุดครับ
ประมาณช่วงไหนคะ meeting เนี่ย
ปลายปลายเดือนนี้ครับผมนั่นไงผมลืมอีกแล้ว
อ่ะ
อ่า
ก็ใกล้แล้วเนาะ
ปลายปลายเดือนครับ
ปลายเดือนนี้
ประมาณปลายปลายเดือนนี้แล้ว
ตอนนี้ความพร้อมเรา
พร้อมเรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เพราะเราต้องซุ่มซ้อมไปก่อนซ้อมให้ได้แบบเกือบ100%ตอนนี้เราก็มีแบบทำนั่นทำนี่ไปด้วยแล้วเราก็หาวันไปซ้อมแล้วซ้อมให้เต็มที่ทั้งวันเลยครับผม ใช่ฮะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็จะเจอกันนะคะ